สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ดอกไม้ป่าธรรมชาติสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ สีขาวจะเยอะกว่าสีม่วงค่ะ ส่วนป่านี้ก็จะมีแต่สีขาวค่ะ ดอกมัน คว่ำลงอย่างนี้เพราะว่า อากาศมันเย็นค่ะเพื่อนๆ ถ้าอากาศร้อนมันจะหงายทุกใบเลยค่ะ หมายถึงทุกดอกแล้วมันก็จะสวย เต็มแผ่นดินเลยค่ะ <laughs> ถ้าแดดไม่ถึงมันก็อย่างเงี้ยค่ะ เพราะมันชอบแดด สวยงามมากเลยค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆ ดอกไม้ป่า อันนี้มันเพิ่งจะขึ้นค่ะ มันขึ้นยังไม่หมด ป่าดอกไม้หรือดอกไม้ป่าค่ะเพื่อนๆ ถ้าป่าดอกไม้อาจจะมีคนปลูก ถ้าบอกว่า ดอกไม้ป่า ก็คือดอกไม้มันขึ้นเองค่ะเพื่อนๆ เยอะมากเลยค่ะ ถ้าอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็จะขึ้นเยอะกว่านี้ และจะมองว่าขาวไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ โหไปนู่นนู่นนู่น เยอะมากเลยค่ะ ถ่ายให้ชม ป่าดอกไม้จริงๆ ป่าดอกไม้ป่า <laughs> เยอะมากค่ะเพื่อนๆ โอ้โห เยอะมาก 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 แต่เสียดายต้นไม้มันบังหน่อยเนาะ มันก็เลยมองไม่เห็นขาวโพลน อันนี้มันออกจะสีม่วงนิดๆค่ะเพื่อนๆ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วยายเพ็ญถ่าย ดอกไม้กอหนึ่งสีม่วงม่วงม่วงเข้มด้วยค่ะ สีขาว สีขาวก็สวยค่ะ อันนี้อมม่วงหน่อยค่ะ มันเป็นโซนเนาะ สีขาวสีม่วงปนกันไป ในดอกเดียวกันค่ะ อดถ่ายไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ให้เขาห้ามคนมาแต่ยายเพ็ญก็ แอบมาถ่าย เอาดอกไม้มาให้เพื่อนๆชมค่ะ มันสวยมากๆเลยค่ะ อดถ่ายไม่ได้ ปีหนึ่งมันจะมีครั้งหนึ่งค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดู เอามาฝากเพื่อนๆค่ะ โอ้งามงามงาม เดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อนเลยค่ะ ขอโทษทีนะคะ ดอกไม้นะ ขอโทษทีนะคะ